นี่นะครับ Toyota Revo ตู้ทึบนะครับผม นี่นะครับ สายตู้ทึบสายแบก ดูไว้นะครับ นี่นะครับ ใช้ยางสองเจ็ดห้าสี่สิบนะครับแล้วหน้า นี่ครับดูสภาพเหมือนสวยๆเลยครับไม่มีอะไร นะครับแวบมานี่ครับเรียบร้อย นี่นะครับ แก้ได้นะครับคือว่า แก้ได้ อย่าปล่อยไว้นะครับไม่ฉะนั้นจะเป็นอย่างนี้นะครับยางนี่ ถ้าแก้ไปแล้วมันหายนะครับหมื่นโลไม่มีอาการกินสามหมื่นโลก็ควรตั้งศูนย์ทันทีนะครับรถหนักนะครับ เช็คศูนย์ทันทีหนึ่งนะครับช่วงสามหมื่นโลนะครับ นี่ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมนี่ผมถอดคอม้าไปแล้วนะครับไปดัดให้ลูกค้า พร้อมกับ เปลี่ยนนะครับนี่ลูกค้ามาเปลี่ยนเอายางเบอร์เดิมมาแหละครับสองเจ็ดแต่ ใช้ยาง soft ไปเลยนะครับรถแบกข้างหลังใส่สามศูนย์นะครับ นี่ครับรถแบกของแท้นะครับใช้ยาง soft ไปเลย นะครับแล้วเดี๋ยวทำไปเสร็จแก้ไปเสร็จหนึ่งหมื่นกิโลผมนัด ลูกค้ามาดูนะครับ ว่าหายไหมกินไหมนะครับ นี่ครับแก้ได้นะครับฝากไว้นะครับ มันจะได้ใช้ได้นานๆนะครับนี่ ดู ลูกพี่ก็ใช้ นี่ครับ ขนาดไหนครับเนี่ยเฮี้ยนเตียนไปเลยนะครับ สุดจริงครับ ฝากไว้ด้วยครับ แก้แล้วก็มันตั้งศูนย์นะครับทุกสามหมื่นกิโลนะครับเช็คหน่อย จะโอเคกว่านะครับผม ครับตู้ทึบสายแบก Toyota Revo นะครับผม จัดยางใหม่เลยนะครับคาสิโน ข้างหลังเป็นเบอร์สามศูนย์นะครับ สายแบก นี่ ข้างหน้าเป็นสองเจ็ด เอาหนังสือขาวไว้ในนะพี่ อันนี้ดัดคอม้านะครับที่กินเกลี้ยงไปเลยนะครับนี่ทำเสร็จแล้วดัดคอม้าเสร็จแล้วกำลังปรับศูนย์อยู่นะครับ สายแบกนะครับ เรามาดูค่ากันหน่อย นี่ครับประดัดมาแล้ว เป็นบวกนะครับ นี่กำลังปรับอยู่นะครับเนี่ย บวกงี้ หายห่วงนะครับ แต่ผมฝากไว้หน่อยนะครับรถ ตู้ทึบรถแบกนะครับหรือว่ารถบ้านก็ช่างนะครับ ควรจะเช็คศูนย์ทุกสามหมื่นกิโลนะครับ ศูนย์มันไม่ได้ตั้งแล้วใช้ได้ตลอดนะครับมันมีโอกาสเคลื่อนนะครับผม สามหมื่นโลควรเช็คศูนย์สักทีนึง นะครับ ทำมาแก้ยางกินนายไปแล้ว หมื่นโลเช็คดูนะครับว่ามีอาการกินไหมถ้าหายแล้วก็คือไม่เป็นไรแต่สามหมื่นโล ควรจะตั้งศูนย์สักทีนึงนะครับ ฝากไว้นะครับตั้งทุกสามหมื่นจะดีนะครับเพราะศูนย์มันเคลื่อนได้ นะครับผม ไม่ได้ทำไปแล้วทีเดียวจบนะครับฝากไว้ด้วยขอบคุณครับ